ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนดวงคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะคะ แนะนำไว้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ เรื่องงานนะคะ ช่วงนี้ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ เรื่องงานนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาคุณค่อนข้างเครียดค่ะ คิดมากกดดันนะคะ ลองเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้างนะคะ อย่ายึดติดความคิดของตัวเองนะคะ ถ้างานมีปัญหานะคะ ลองค่อยๆตรวจสอบ ค่อยๆเช็ค รีเช็ค ไปทีละจุดนะคะ อย่างละเอียดนะคะ ถ้าคนไหนที่ทำงานเกี่ยวกับงานบริการ งานพยาบาลนะคะ ช่วงนี้งานค่อนข้างไม่มีปัญหาค่ะ คุณอาจจะเครียดนะคะ ในการที่ว่าพยายามที่จะรักษาบุคลิกภาพ พยายามที่จะรักษาตัวตนในสิ่งที่ทำให้คนอื่นเขามองเห็น ทำให้คุณรู้สึกเครียดอึดอัดนะคะ เรื่องงานโดยรวมไม่ค่อยมีปัญหานะคะ ส่วนใหญ่เกิดจากที่ตัวคุณเองนะคะ ที่ว่าตัวคุณเครียดคิดมากวิตกกังวล แล้วก็ดื้อรั้นในบางครั้งนะคะ ให้เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นเพิ่มนะคะ การเงินนะคะ ช่วงนี้ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ เรื่องการเงินนะคะ ยังไม่ค่อยมีปัญหานะคะ ถ้ามีติดขัดนะคะ ก็จะมีช่องทางให้ทำเงินเพื่อมาช่วยแก้ปัญหาวิกฤตเฉพาะหน้าได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินกับคู่ครองนะคะ หรือกับคนรัก หรือกับหุ้นส่วนได้นะคะ ถ้ามีปัญหากับหุ้นส่วนนะคะ จะต้องมีบุคคลที่สามที่เข้ามาไกล่เกลี่ยนะคะ ให้แนะนำนะคะว่าให้คุณทำรายรับรายจ่ายนะคะ เพราะว่าจะได้ใช้เป็นหลักฐานหรือการคิดดูย้อนหลังนะคะ ว่าใช้จ่ายไปกับเรื่องอะไร ถึงทำให้เกิดมีปัญหาเรื่องเงินเกิดขึ้นนะคะ แนะนำนะคะว่าก่อนนอนควรสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ถ้ามีเวลาแนะนำว่าควรไปปฏิบัติธรรมนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องการเงินค่ะ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ ควรไปตรวจสุขภาพนะคะ ไปรีเช็คสุขภาพดูว่าอาจจะมีอะไรแอบแฝงอยู่ที่ทำให้คุณเจ็บป่วยนะคะ เพราะว่าถ้าเพิ่งเริ่มเป็นจะได้แก้ปัญหาได้ทันค่ะ ในช่วงนี้นะคะ คุณค่อนข้างเครียดวิตกกังวล คุณเป็นคนที่ชอบควบคุมคนอื่นนะคะ หวาดระแวงทำให้คุณมีอาการวิตกกังวลเครียดคิดมากนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีอาการปวดฟันนะคะ ปวดข้อมือ ปวดแขน ซึมเศร้า เครียดวิตกกังวลคิดมากนะคะ แนะนำว่าให้ไปทำบุญนะคะ ทำบุญกับมูลนิธิเด็ก ทำบุญกับสัตว์จรจัดนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องสุขภาพค่ะ ขอให้ความรักนะคะ ช่วงนี้ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะมีปัญหากับคนรัก คู่ครอง กับแฟนของคุณนะคะ อาจจะมีทิฐิต่อกัน อาจจะเกิดจากการเข้าใจผิดนะคะ ถ้ามีปัญหาให้ห่างสักพักหนึ่ง ให้ใจให้ใจเย็นๆก่อนแล้วค่อยเข้าไปคุยกันนะคะ เรามาระวังคำพูดที่อาจจะทำร้ายกันนะคะ เรามาระวังเรื่องการทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ ซึ่งสาเหตุหลักๆน่าจะมาจากเรื่องการเงินนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ แต่ผลตอบแทนอาจจะได้น้อยกว่าที่คาดไว้ ทำให้มีปัญหาเรื่องการวางแผนการใช้จ่ายเงิน คุณเป็นคนเก่งนะคะ แต่ในเรื่องความรักบางครั้งคุณก็ต้องลดทิฐิลง คุยกันด้วยเหตุและผลนะคะ แนะนำนะคะว่าให้ไปทำบุญถวายหลอดไฟทางนะคะ ให้แก่วัดหรือทางสาธารณะนะคะ ที่เขาต้องการใช้นะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องความรักค่ะ สรุปของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ให้ทำบุญบริจาคเทียน หรือเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ ให้ไปทำบุญนะคะ บริจาคเงินให้กับมูลนิธิเด็ก บริจาคเงินให้กับมูลนิธิสัตว์จรจัดนะคะ ทำบุญให้กับโรงพยาบาลค่ะ ทำบุญถวายหลอดไฟให้กับวัดหรือทางสาธารณะนะคะ ถ้ามีปัญหากับคนรักนะคะ ให้ห่างกันสักพักหนึ่งใจเย็นๆแล้วค่อยคุยกัน ให้คุยกันด้วยเหตุและผลด้วยความมีสติไม่ใช้อารมณ์นะคะ ขอให้โชคดีค่ะ